นึกถึงข่าวสารการย้ายทีมต้องคนคอบอลเท่านั้น ฉูสละครับหน้าหนาว สองพันยี่สิบห้า ก่อนจะไปชมคลิปกันวันนี้มีขนมพริกกรอบลำก่อมานำเสนอเพื่อนๆนะครับบอกได้เลยว่าอร่อยโคตรๆครับโดยเฉพาะเวลาดูบอลนะครับไม่มีอะไรกินเคี้ยวขนมพริกกรอบลำกรอบเพลินๆไปเลยครับกดได้ที่ตะกร้าด้านล่างเลยนะครับ ฉูสละครับทางการเดเลอัลลีเซ็นค้าแข้งกับโคโม เดเลอัลลีกองกลางอังกฤษย้ายไปหากินในเซเรียอิตาลีอย่างเป็นทางการแล้วหลังเซ็นสัญญากับโคโมเป็นที่เรียบร้อยอัลลีในวัย ยี่สิบแปด ปีประสบปัญหากับอาการบาดเจ็บในระยะหลังกระทั่งซอแวร์หมดอนาคตการค้าแข้งน่าจะต้องยุติลงก่อนเวลาอันควรในอีกไม่ช้ากระทั่งล่าสุดอดีตดาวเตะของท็อตแนมฮอตสเปอร์ก็ลงน้ำหมึกกับโคโมทีมของกุนซือเชสฟาบริกาสไปจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบหก พร้อมกับมีออปชั่นต่อเพิ่มได้อีก สิบสอง เดือนสำหรับเส้นทางการค้าแข้งของอันลีซึ่งแจ้งเกิดกับมิลตันคีสดอนส์ล่าสุดถูกเอฟเวอร์ตันปล่อยให้กับเบซิกตัสยืมตัวในซีซั่น สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ก่อนที่สัญญากับทีมท็อฟฟี่สีน้ำเงินจะหมดลงในสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบสี่แล้วครับ ฉูสละครับทางการเลสเตอร์สอยแบ็กฝรั่งเศสเสริมแกร่ง โปโยคูลิบาลีฟูลแบ็กเล่นหอมเปิดตัวเป็นแข้งใหม่ของเลสเตอร์ซิตี้เรียบร้อยหลังย้ายมาจากปาม่าด้วยค่าตัวกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาทพร้อมเปิดใจรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้ย้ายมาร่วมทัพสุนัขจิ้งจอกสุนัขจิ้งจอกเลสเตอร์ซิตี้สโมสรดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษประกาศสัญญาพร้อมเปิดตัวโวโยคูลิบาลีฟูลแบ็กจากฝรั่งเศสที่ย้ายมาจากปาม่าอย่างเป็นทางการแล้วโดยคูลิบาลีจะลงประกาศสัญญาค้าแข้งในถิ่น King Power Stadium จนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบเก้า ส่วนค่าตัวการย้ายทีมตามรายงานข่าวระบุว่าอยู่ที่ สาม ล้านปอนด์หรือประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ล้านบาททั้งนี้ดาวเตะในวัย ยี่สิบห้า ปีซึ่งมีสถิติลงเล่นให้กับปาม่าไป แปดสิบแปด นัดทำไป หนึ่ง ประตูกับอีก หก แอสซิสต์ถือเป็นหนึ่งในแข้งแกนหลักที่ช่วยทัพเจ้าโลบูเลื่อนชั้นกลับมาสู่เวทีเซเรียอาในฤดูกาลนี้ถือเป็นเกียรติมากๆที่ได้ย้ายมาอยู่ที่นี่ผมรู้สึกดีใจมากๆผมได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีและสนามซ้อมที่นี่ก็น่าประทับใจสุดๆที่มีนักเตะเก่งๆหลายคนการได้ย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีกถือเป็นความท้าทายแต่นั่นก็เป็นสิ่งที่ผมตั้งตารออยู่แล้วคูลิบาลีเปิดใจนะครับ ชูซะแล้วครับทางการยูเวนตุสเปิดตัวแนวรับคนใหม่ อัลเบโต กอสตาเปิดตัวพร้อมชูเสื้อในฐานะแข้งใหม่ของยูเวนตุสเรียบร้อยหลังย้ายมาจากวิกตอเรียกิมาไรส์ด้วยค่าตัวเฉียดห้าร้อยล้านบาทจามาลายูเวนตุสยักษ์ใหญ่แห่งศึกกาโชเซลอิตาลีประกาศสัญญาพร้อมเปิดตัวอัลเบโต กอสตากองหลังดาวรุ่งชาวโปรตุเกสที่ย้ายมาจากวิกตอเรียกิมาไรส์อย่างเป็นทางการแล้วกอสตาจะลงประกาศสัญญาร่วมทัพเบียงโคเนรีจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบเก้า ซึ่งถึงแม้ยูเวนตุสไม่มีการเปิดเผยเรื่องค่าตัวการย้ายทีมแต่ฟาบริซิโอ โรมาโน่ผู้สื่อข่าวคนดังระบุว่าดาวเตะในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีย้ายมายังถิ่นยูเวนตุสสเตเดียมด้วยราคา สิบสองจุดห้า ล้านยูโรหรือประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ ล้านบาทบวกกับโบนัสตามเงื่อนไขต่างๆอีก สองจุดห้า ล้านยูโรหรือประมาณ เก้าสิบ ล้านบาทสำหรับกอสตาซึ่งจะได้สวมเสื้อยูเวนตุสหมายเลขสองถือเป็นการเสริมทัพรายแรกของสโมสรในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะรอบนี้นะครับ ชูซะเลยครับทางการไบรตันปล่อยยาคุบโมเดอร์ซบเฟเยนูร์ด ยาคุบโมเดอร์กองกลางทีมชาติโปแลนด์ของไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนได้ย้ายไปร่วมทัพเฟเยนูร์ดรอตเตอร์ดัมทีมดังในลีกประเทศเนเธอร์แลนด์เรียบร้อยด้วยสัญญาแบบถาวรไบรตันและเฟเยนูร์ดตกลงค่าตัวกันได้ซึ่งอาจมีมูลค่าเกิน สาม ล้านปอนด์โดยยาคุบโมเดลสัญญา สาม ปีครึ่งทำให้ดาวเตะรายนี้จะย้ายไปค้าแข่งกับทีมดังในลีกเนเธอร์แลนด์ไปจนถึงซัมเมอร์ สองพันยี่สิบแปด สำหรับโมเดลย้ายมาร่วมทัพไบรตันในปี สองพันยี่สิบ ลงสนามให้กับทีมไปทั้งสิ้น หกสิบ นัด พร้อมกับทำไป สอง ประตู อย่างไรก็ตามสัญญาของนักเตะรายนี้เข้าสู่ หก เดือนสุดท้ายกับทีมนกนางนวลทำให้เขามีข่าวพัวพันกับหลายๆสโมสรอย่างเช่นเอฟเวอร์ตันและเลสเตอร์ซิตี้แต่เฟเยนูร์ดก็คว้าตัวดาวเตะรายนี้ไปร่วมทัพ เรามีการแข่งขันอย่างมากในตำแหน่งกองกลางและโมเดอร์ต้องลงสนามให้บ่อยขึ้นกว่านี้เขาฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าอย่างรุนแรงได้อย่างยอดเยี่ยมและเขาต้องการยึดตำแหน่งในทีมชาติโปแลนด์การที่เขาต้องการลงเล่นให้มากขึ้นเป็นเรื่องที่เข้าใจได้เฮอร์เซเลอร์กุนซือของไบรตันกล่าวในแถลงการณ์นะครับ ฉูซะละครับทางการโอเล่กุนนาโซชาได้งานใหม่คุมทีมดังตุรกี นาลูกอมได้งานใหม่แล้วหลังเบซิกตัสตั้งโอเล่กุนนาโซชาเป็นกุนซือคนใหม่อย่างเป็นทางการหลังเจ้าตัวว่างงานมากกว่า สาม ปีนับตั้งแต่แยกทางกับแมนยูช่วงปลายปี สอง พันยี่สิบเอ็ด เบซิกตัสสโมสรดังจากศึกซุปเปอร์ลีกตุรกีประกาศยืนยันแต่งตั้งโอเล่กุนนาโซชาอดีตผู้จัดการทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเข้ามาเป็นเทรนเนอร์คนใหม่อย่างเป็นทางการแล้วโดยโซชาในวัย ห้าสิบเอ็ด ปีจะเข้ามารับงานต่อจากโจวานนี่ฟานบรองฮอสโดยสื่อตุรกีรายงานว่าอดีตดาวยิงของแมนยูเซ็นสัญญาคุมทีมเบซิกตัสเป็นเวลาหนึ่งปีครึ่งหรือว่าจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบหก โซชาเผยหลังจากรับงานคุมทีมเบซิกตัสว่าผมมีความสุขมากๆที่ได้มาที่นี่มันยอดเยี่ยมที่มีคนมากมายอยู่ที่นี่เพื่อสโมสรที่ยอดเยี่ยมแห่งนี้เราเพิ่งมีการประชุมครั้งแรกผมตั้งตารอจะเริ่มต้นทำงานของตัวเองมันยอดเยี่ยมที่ได้มาอยู่เมืองที่ยอดเยี่ยมทั้งนี้โซชาว่างงานมานานกว่า สาม ปีหลังจากอำลาแมนยูเมื่อช่วงพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด ส่วนเบซิกตัสเวลานี้รั้งอันดับ หก ของศึกซุปเปอร์ลีกตุรกีมี สามสิบ คะแนนจากการลงเล่น สิบแปด นัดตามหลังกาลาตาสรายทีมจ่าฝูงไกลถึง ยี่สิบ แต้มเลยทีเดียว ฉูสละครับทางการแมนซิตี้จับฮาลันด์ต่อสัญญายาวพร้อมค่าเหนื่อยเป็นสถิติ อยู่กันยาวๆแมนซิตี้จับเออร์ลิงบราวน์ฮาแลนด์ต่อสัญญาถึงปี สองพันสามสิบสี่ พร้อมอัพค่าเหนื่อยให้เป็นผู้เล่นที่รับมากที่สุดในสโมสรและศึกพรีเมียร์ลีกแถมยังจัดการล้างค่าฉีกสัญญาด้วยเออร์ลิงบราวน์ฮาแลนด์กองหน้าทีมชาตินอร์เวย์เซ็นสัญญาฉบับใหม่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นเวลา เก้า ปีครึ่งหรือว่าจนถึงช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสามสิบสี่ อย่างเป็นทางการแล้วสัญญาเดิมของดาวยิงในวัย ยี่สิบสี่ ปีจะหมดลงในช่วงเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบเจ็ด แต่แมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่รอช้ารีบจับต่อสัญญายาวและยกเลิกเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาส่งผลให้ทีมไหนที่อยากได้ตัวไปร่วมทัพต้องยอมจ่ายเงินค่าตัวก้อนโตอย่างเดียวแน่นอนโดยฮาลันด์เผยหลังจากต่อสัญญาว่าผมมีความสุขมากที่ได้เซ็นสัญญาฉบับใหม่และตั้งตารอจะได้ใช้เวลากับสโมสรที่ยิ่งใหญ่แห่งนี้มากขึ้นแมนซิตี้เป็นสโมสรที่พิเศษเต็มไปด้วยผู้คนดีๆและแฟนบอลที่ยอดเยี่ยมที่นี่คือสภาพแวดล้อมที่ช่วยดึงดูดเอาสิ่งดีๆที่สุดออกมาจากทุกคนนอกจากนั้นผมยังอยากจะขอบคุณเป๊ป กวาร์ดิโอลาและทีมโค้ชเพื่อนร่วมทีมและทุกคนในสโมสรด้วยพวกเขาช่วยเหลือผมมากในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาพวกเขาทำให้ที่นี่เป็นสถานที่พิเศษกองหน้าผมสลวยกล่าวนะครับนอกจากขยายสัญญาแล้วแมนเชสเตอร์ซิตี้ยังเพิ่มค่าเหนื่อยให้กับฮาแลนด์จากเดิมที่รับสัปดาห์ละ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์หรือประมาณ สิบห้าจุดเจ็ดห้า ล้านบาทขึ้นไปเป็น ห้าแสน ปอนด์หรือประมาณ ยี่สิบเอ็ด ล้านบาทเลยทีเดียวรวมมูลค่าตลอดสัญญา เก้า ปีครึ่งเขารับอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านปอนด์หรือประมาณ หนึ่งหมื่นสามร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านบาทนะครับทั้งนี้ฮาแลนด์กลายเป็นนักเตะแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่รับค่าเหนื่อยมากที่สุดแซงหน้าเควินเดบรอยกองกลางทีมชาติเบลเยียมที่ได้อยู่ที่ สี่แสน ปอนด์หรือประมาณ สิบหกจุดแปด ล้านบาทต่อสัปดาห์รวมทั้งยังเป็นผู้เล่นที่รับมากที่สุดในบรรดาแข้งพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกด้วยล่ะครับ ฉูสละครับทางการเปแอสเชคว้าตัวควิชาควารัสเคเลีย ควิชาควารัสเคเลียเป็นแข้งใหม่ของปารีสแซงต์แชร์กแมงเรียบร้อยหลังย้ายมาจากนาโปลีด้วยค่าตัวกว่า สองพันห้าร้อย ล้านบาทปารีสแซงต์แชร์กแมงยอดสโมสรจากศึกลีกเอิงฝรั่งเศสประกาศสัญญาพร้อมเปิดตัวควิชาควารัสเคเลียปีกดาวดังทีมชาติจอร์เจียที่ย้ายมาจากนาโปลีอย่างเป็นทางการแล้วควารัสเคเลียจะลงปากกาสัญญาค้าแข้งในถิ่นปาร์คเดอะแพรงส์เป็นเวลา สี่ ปีครึ่งหรือว่าจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบเก้า ส่วนค่าตัวการย้ายทีมตามรายงานข่าวระบุว่าอยู่ที่ เจ็ดสิบ ล้านยูโรหรือประมาณ สองพันห้าร้อยยี่สิบ ล้านบาทเรามีความยินดีจะขอต้อนรับควิชาควารัสเคเลียสู่ครอบครัวปารีสแซงต์แชร์กแมงควิชาถือเป็นผู้เล่นที่น่าตื่นตาตื่นใจที่สุดคนหนึ่งในโลกฟุตบอลเขามีทักษะและความสามารถอันยอดเยี่ยมและเป็นนักเตะที่มีความกล้าหาญอีกด้วยนาเซอร์อัลเคไลฟี่เจ้าของแปเชระบุนะครับสำหรับดาวเตะจอมพลิ้วในวัย ยี่สิบสาม ปีจะได้สวมเสื้อแปเชหมายเลขเจ็ดซึ่งเคยเป็นของคิลิยันเอ็มบัปเป้ยอดดาวยิงซุปเปอร์สตาร์ชาวฝรั่งเศสที่เพิ่งย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริดในช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้วทางนี้ควารัสเคเลียมีสถิติลงเล่น หนึ่งร้อยเจ็ด นัดพร้อมกับทำไป สามสิบ ประตูกับอีก ยี่สิบเก้า แอสซิสต์ตลอดระยะเวลา สอง ปีครึ่งที่ค้าแข่งกับนาโปลีนะครับ จูสละครับทางการแมนซิตี้คว้าอับดูโกดีคูซานอฟจากลองส์ อับดูโกดีคูซานอฟเปิดตัวเป็นแข้งใหม่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้เรียบร้อยหลังย้ายมาจากลองส์ด้วยค่าตัวกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาทพร้อมกับกลายเป็นแข้งอุซเบย์คนแรกบนเวทีพรีเมียร์ลีกเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมยักษ์ใหญ่จากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษประกาศสัญญาพร้อมเปิดตัวอับดูโกดีคูซานอฟเซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งทีมชาติอุซเบกิสถานที่ย้ายมาจากลองส์อย่างเป็นทางการแล้วโดยดาวเตะวัย ยี่สิบ ปีกลายเป็นแข้งอุซเบกิสถานคนแรกที่มาค้าแข้งบนเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษจะลงปากกาสัญญาค้าแข้งในถิ่นเอติฮัดสเตเดียมเป็นเวลา สี่ ปีครึ่งหรือว่าจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบเก้า ส่วนค่าตัวตามรายงานข่าวระบุว่าน่าจะเกินกว่า สี่สิบ ล้านยูโรหรือประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ล้านบาท ผมดีใจที่ได้มาอยู่กับแมนซิตี้ซึ่งเป็นสโมสรที่ผมติดตามมาอย่างยาวนานในทีมชุดนี้เต็มไปด้วยนักเตะที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลกซึ่งผมเองก็อดใจรอไม่ไหวแล้วที่จะได้เจอและเล่นกับพวกเขาแน่นอนเป๊ป กวาร์ดิโอลาคือหนึ่งในโค้ชที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลผมตื่นเต้นจริงๆที่จะได้เรียนรู้อะไรมากมายจากเขาและพัฒนาตัวเองให้ดียิ่งขึ้นนี่คือช่วงเวลาที่น่าภาคภูมิใจที่สุดสำหรับผมและครอบครัวของผมการย้ายมาอยู่กับสโมสรที่ยิ่งใหญ่อย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ผมพร้อมยิ่งกว่าพร้อมสำหรับความท้าทายครั้งนี้คูซานอฟซึ่งจะได้สวมเสื้อแมนเชสเตอร์ซิตี้หมายเลข สี่สิบห้า เปิดใจนะครับ ก่อนจากกันไปเพื่อนๆอย่าลืมไปลิ้มลองขนมพริกกรอบลำก่อนะครับกรอบอร่อยไม่เหม็นหืนยืนหนึ่งแน่นอนครับ หากคอบอลชอบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ